สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวนะนะคะ ขนมของฝากจากเมืองน่านที่ทุกคนมาแล้วก็แบบ recommend ที่จะต้องซื้อไปชิมนะคะ แล้วก็แบบเอาไปฝากเพื่อนๆเลยนะคะโอเคเนาะก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกเลยว่าขนมที่ที่เราเตรียมมาในวันนี้นะคะ no sponsor นะทุกคนค่ะ เราซื้อมาแล้วก็แบบอยากจะลองนะคะ แล้วก็เอามารีวิวสดๆเลยนะคะ ว่าแบบเออขนมตัวไหนโหวตขนมตัวไหนแบบไม่โหวตเนาะนะโอเคนะคะอันนี้นะคะ ขอเป็นแบบแนวทางเนาะเผื่อใครสนใจนะคะอ๋อเดี๋ยวจะบอกพิกัดที่แบบเออเราเราซื้อขนมเนาะนะคะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะโอเคนะคะ ทุกคนก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าแบบจอยจะเป็นคนที่ชอบทานขนมมากๆนะคะแต่ว่าเออนี่จะเลือกเป็นแบบสายสุขภาพละกันเดี๋ยวจะขึ้นหัวแบบเป็นแบบขนมสายสุขภาพอืมกินแล้วก็แบบไม่อ้วนนะคะ แล้วก็แบบกินเพื่อสุขภาพได้บางท่านเอาไปฝากแบบผู้ใหญ่เนาะนะคะแล้วก็หรือว่าแบบไปฝากเจ้านงเจ้านายอะไรอย่างนี้นะนะคะ ก็เป็นซื้อแบบเป็นกลางๆซื้อเป็นขนมที่มันเป็นแบบสุขภาพไปละกันนะคะโอเคค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่านะคะคุณแม่แอบแอบผ่านไปแล้วเนาะนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวแตนนะคะ ข้าวแตนเครื่องเสวยอันนี้เดี๋ยวจะขึ้นขึ้นรูปนะคะ insert มาเลยนะคะ ข้าวแตนนะเขาบอกว่าเป็นข้าวแตนหน้าธัญพืชนะคะอ่ะเผื่อใครที่ไม่รู้จักข้าวแตนนะทุกคนค่ะมันคือข้าวเหนียวนะข้าวเหนียว something แล้วก็แบบเอาไปทอดประมาณนี้นะคะ อันนี้เอาไปทอดแล้วก็เขาก็จะโรยหน้าด้วยธัญพืชนะคะ แล้วก็ราดเป็นคาราเมลคาราเมลของเขามันจะเป็นอ่าทำมาจากน้ำแตงโมนะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเอารูปให้ดูก่อนนะคะ นี่ทุกคนค่ะ เออเห็นปะ น้องมันเป็นแบบลักษณะประมาณนี้นะคะ หน้าเนี่ยเออนี่คือจะเป็นข้าวเหนียวนะทุกคน อันนี้เขาอ๋อธัญพืชเขาก็จะเป็นแบบคอนเฟกอะไรเงี้ย สีน้ำตาลที่เขาราดก็คือจะเป็นน้ำแตงโม บางเจ้าเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นแบบพวกคาราเมลอะไรเงี้ย ช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้นะทุกคนค่ะ เริ่มเลยแล้วกัน อืม อร่อยนะ ขอลากิน ข้าวแตนนะคะ อันนี้คือจะมีความกรอบมากๆนะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้รู้สึกใหญ่นะคะอุ้ยตก แล้วก็รสชาติหวานกำลังพอดีนะทุกคนค่ะ มันไม่ได้แบบหวานจนเลี่ยนนะ คือตัวข้าวเหนียวข้าวแตนเนี่ยเขาก็จะใส่น้ำตาลอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตัวที่ราดคาราเมลที่มันเป็นน้ำแตงโมอ่ะ มันไม่ได้หวานเกินไปค่ะ แล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไปเนาะนะคะ ส่วนคอนเฟกก็แบบเข้ากับข้าวแตนมากๆเลย ตัวนี้ก็โหวตอยู่นะนะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยมาก อร่อยเลยนะคะทุกคนค่ะถุงใหญ่มาก มันจะมีสองแถวแบบนี้นะ ราคาหนึ่งถุงอ่ะสามสิบห้าบาท แต่ว่าถ้าใครที่จะซื้อแบบไปฝากอะไรเงี้ยสามถุงหนึ่งร้อยนะคะ มันเป็นแบบราคา standard เลยแต่ได้เยอะมากทุกคนค่ะ แล้วก็มันคือแบบบางบางท่านซื้อแล้วก็จะแบบนั่งเครื่องเงี้ยก็สามารถหิ้วขึ้นเครื่องได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกินชิ้นมาต่อไปนะทุกคนค่ะมาเป็นขนมอย่างที่สองเนาะนะคะ จะชื่อว่า ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ <laughs> งางามอนเหรอ หรือว่างามอนอะไร something งามอนมั้ง มันเป็นไม้โทนะทุกคน รสผลไม้นะคะ สูตรผสมธัญพืชนะคะ อันนี้ของตราเครื่องเสวยนะคะ ก็คือทำในเมืองน่านเลยนะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ ทุกคนค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆเป็นเป็นขนมที่ทำจากงาเออประมาณนี้มั้งงาม้อนนะคะ เป็นงาม้อน ถ้าแบบอ่านผิดต้องคอมเมนต์ได้นะคะ งาม้อนนะทุกคนค่ะส่วนผสมแบบมะม่วงหิมพานต์น้ำผึ้งนะคะเมล็ดเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันเมล็ดแตงโมนะคะสตรอเบอรี่แห้งแล้วก็พวกงาต่างๆเนาะนะคะอ่ะชิ้นนะทุกคนค่ะมันก็จะแยกมาเป็นแบบนี้เอ้ยมันน่ากินมากทุกคนค่ะอารมณ์แบบไม่แพงนะหนึ่งถุงสามสิบห้าเช่นกันนะคะหนึ่งถุงสามสิบห้าบาทเช่นกันคือในหนึ่งถุงมันก็จะมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแอบกินไปหนึ่งนะคะมันจะมีประมาณหกชิ้นนะทุกคนค่ะเนี่ยลักษณะเขาแบบน่ารักมากนะคะน่ารักมากๆเลย โฟกัสไหมอะนะคะแล้วก็มีแบบตกแต่งทุกอย่างหน้าตาคือแบบคะแนนเต็มแล้วนะเออนะคะอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูปกติไม่ค่อยกินขนมที่มันเป็นงานะ ไม่ดูไม่ค่อยเข้าอ่ะ แบบคิดรสชาติไม่ค่อยออกนะทุกคน เฮ้ยน่ากินมากความจริงหนึ่งคำก็หมดนะ นี่ อืม รสชาตินะคะกลมกล่อมมากมันงามันจะมีความมันของมันอยู่แล้วเนาะทุกคนค่ะ แล้วก็เขาก็เติมความหวานเนาะนะคะเป็นคาราเมลแล้วก็น้ำผึ้งมันทำให้มันแบบนัวๆแล้วก็แบบกิน เออมันเป็นสัมผัสที่แบบมันมันมันลิ้นอะเออทุกคนค่ะไม่ได้แบบว่ารู้สึก ขมรู้สึกแบบเหม็นเขียวอะไรเลยนะทุกคนค่ะมันอร่อยมากเป็นขนมที่อร่อยมากนะทุกคนงาม้อนรสผลไม้อันนี้คือฉันโหวตมาก สายสุขภาพกินได้เลยเพราะว่ามันเป็นแบบเออมันเป็นงาทุกคนแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดเดียวเนาะ อ่ะเดี๋ยวกินอีกอ่ะมาต่อนะคะทุกคนค่ะจะเป็นอย่างที่สามอ่ะครึ่งทางละ <laughs> มีหกตัวนะคะอ่าชิ้นนี้นะคะชอบมากเป็นหมูทุบอบเตาถ่านนะคะเป็นแพ็กเกจแบบนี้น่ารักมาก นะเป็นหมูทุบนะคะ โอเคนะแบบนี้นะคะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เดี๋ยวจะขึ้นรูปอินเสิร์ตให้เลย โอเคนะคะทุกคนค่ะมันจะเป็นเป็นซองแบบนี้นะคะซองนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทถือว่าถูกนะหมูทุบนะคะที่เราที่จอยเคยไปกินนะมันก็แบบ มันราคามันแพงกว่านี้นิดนึงนะหมูแผ่น ฉันจะลองเดี๋ยวขอฉีกให้ดูนะคะ layer ของเขา นี่มันจะเป็นอารมณ์แบบประมาณนี้นะทุกคนค่ะ หอมมากเออกินเหมือนหมูหยองอะ่ะเป็นเป็นหมูหยอง ทานเล่นได้เลยนะทุกคนค่ะบางหรือว่าใครที่จะทานเป็นมื้ออาหารก็สามารถใส่โจ๊กใส่ข้าวต้มได้หมดนะนะคะข้าวเหนียวก็ได้นะทุกคน เชิญเลยอร่อย อ่ะรีวิวนะคะหมูทุบ ชิ้นนี้นะคะของอนัญญานะคะของอนัญญาชิ้นนี้เนี่ยมันจะมีความคล้ายๆหมูหยองเนื้อเนี่ยไม่เหนียวเลยนะคะกัดง่ายแล้วก็เคี้ยวง่ายนะทุกคนค่ะแล้วก็ไม่ได้หวานเกินไปหวานแบบพอดีสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนค่ะมันจะมีความเป็นกลิ่นของ ของเตาถ่านจริงๆนะคะเป็น มันเป็นกลิ่นของแบบว่าหมูอบเตาถ่านตามชื่อเขาเลยอบเตาถ่านนะคะ เออมันมีกลิ่นออกมาเลยนะทุกคนค่ะแล้วมันแบบนัวมากเหมือนแบบเหมือนกินเหมือนนั่งกินข้างๆเตาถ่านเออแบบว่าเออทำสดเลยอะ อร่อยมากทุกคน ชิ้นนี้โหวตโหวตอีกแล้วนะคะฉันโหวตทุกชิ้นเลยเนี่ย ชิ้นที่สี่นะคะวันนี้ขอนำเสนอ ชิ้นนี้ขอนำเสนอเป็นขนมผิงนะคะทุกคนขนมผิงส่วนใหญ่จะเป็นแบบตาเครื่องเสวยหมดเลยนะคะพวกขนมนะคนค่ะแพ็กเกจน่ารักมากทุกคน มันจะหิ้วแบบนี้นะคะแล้วก็แบบ ก็คือเดินได้เลยไปฝากนะคะหนึ่งถุงหนึ่งถุงเนี่ยราคาสามสิบห้าบาทนะคะเป็นราคาสามสิบห้าบาทแต่ว่าลูกขนมผิงเนี่ยมันใหญ่นะทุกคนค่ะมันไม่ได้เป็นแบบขนมผิงแบบเบบี้นะคะมันแบบไซส์ใหญ่อยู่นะพอดีคำนะคะใครที่มาเที่ยวนะคะจะแคปรูปแล้วก็แบบเออไปถามร้านได้เลยนะคะเอาแบบนี้นะคะเอาถุงนี้เลยนะคะนะคะเดี๋ยวไปดูรูป insert กันเลยนะคะ มาค่ะขออนุญาตแกะเลยนะน่ารักนะทุกคนค่ะเม็ดน่ารักมากแบบนี้เออมันมันเม็ดใหญ่อยู่เนี่ยเท่าใหญ่กว่าลูกตาดิฉันนะคะ <laughs> น่ารักมาก อีกเม็ดละกัน อืมเนี่ยถุงเขา อ่ะฮะ อืม รีวิวนะทุกคนค่ะ มันกรุบมากสัมผัสแรกที่เข้าไปนะคะมันจะมีความแบบกรอบ กินไปเคี้ยวสักสองสามรอบนะทุกคนค่ะมันก็ละลายในปากเลยนะคะเหมือนแบบ อร่อยมากนะคะเหมือนความนัวของกะทินะ มันออกมาตอนที่มันละลายอ่ะทุกคนค่ะใช่ไหม อืมของกะทิแล้วก็แป้งไม่เยอะเกินไปนะคะแป้งเนี่ยมันจะเป็นสัมผัสแรกตอนที่เราแบบกัดเข้าไปเฉยๆแล้วก็จากนั้นตอนที่มันละลายในปากเราอ่ะมันก็จะเป็นแบบความกะทิออกมาหอมมากแล้วก็แบบหอมๆนัวด้วยนะ อันนี้โหวตนะทุกคนค่ะโหวตเช่นกันค่ะ ไม่มีอะไรที่จะไม่โหวตเพราะว่ามันอร่อย จริงๆนะอันนี้อร่อยมาก อ่ะถุงประมาณนี้นะคะ เสียงอะไรไม่รู้ อ่ะแบบนี้นะคะ อันนี้ทุกคนค่ะสามสิบห้าบาทสามถุงหนึ่งร้อยบาทคือซื้อไปฝากได้เลยแล้วแพ็กเกจมันน่ารักมากเนี่ยก็คือแบบหนึ่งร้อยบาทก็ซื้อฝากได้สามคนแล้วนะทุกคนค่ะ แล้วก็เม็ดใหญ่มากพอดีคำนะคะกินแล้วหยุดไม่ได้นะ มาถึงรองสุดท้ายค่ะเป็นตัวที่ห้านะคะชิ้นนี้ก็จากตราเครื่องเสวยอีกแล้วนะคะเป็นแบบเนี่ยมีโลโก้แบบน่านบงน่านแบรนด์นะทุกคน ชื่อขนมนะคะงาม้อนงาดำแล้วก็งาขาวปรุงรสน้ำผึ้งนะคะอ่ะสูตรหวานน้อยด้วยนะเห็นไหมบอกแล้วเป็นแบบสายสุขภาพนี่แพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้เลย นะคะทุกคนเดี๋ยวแบบขออนุญาต insert รูปภาพให้นะคะจะได้แบบเอาไว้ไปแคปเนาะโอเครูปกันเลยค่ะ มาจากทุกคนค่ะอ่ะงารวมรสปรุงรสน้ำผึ้งเออแบบนี้มันจะเป็นงาสามชนิดเลยนะคะแบบนี้ไล่ไปเลยแล้วก็ถุงก็น่ารักมากๆแบบนี้นะคะแพ็กเกจคือน่ารักมาก เอ้ยอันนี้จำราคาไม่ได้อ่ะ แบบนี้เลยสามชนิดนะคะเป็นแบบงา รวมงาอืม นะคะหนึ่งซองนะคะจะมีทั้งหมดหกเออมีทั้งหมดเก้าชิ้นค่ะหนึ่งซองมีทั้งหมดเก้าชิ้นนะคะแบบรสชาติละสามชิ้นนะคะอ่ะอันนี้ก่อนเลยนะคะเป็นงาขี้ม้อนปรุงรสน้ำผึ้ง อิ่มแล้วไม่ไม่ไม่กินข้าวเท่านี้ อ่ะ หรือว่าเราเรียกผิด อืม อร่อย งาที่บ้านอร่อย รสชาติตัวนี้นะคะ มันจะเหมือนตัวนี้เลย คืออันเดียวกันเลยนะทุกคนค่ะ ก็มันเป็นแบบเนาะผสมแบบน้ำผึ้ง อันนี้คืออร่อยเลยกินทานได้นะคะ แล้วก็ทานง่าย มีความมัน มีความนัวของตัวงาอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ อันนี้โอเค อร่อยค่ะ ต่อไปขอเป็นงาขาว อันนี้ไม่เคยกินมาแบบอย่างนี้เลย เป็นแบบสติ๊กเป็นแท่งนะคะ ทุกคนค่ะ เคี้ยวน้ำอ่ะ สำหรับงาขาวนะทุกคนค่ะ ส่วนตัวนะ <laughs> ส่วนตัวจอยคิดว่ามันมันมันมีความหนืดแล้วก็แบบมีความเหนียวกว่าตัวงางาขี้ม่อนนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็รสชาติเนี่ยมันคือเขาผสมน้ำผึ้งผสมน้ำผึ้งแล้วนะคะ แต่ว่าแต่ว่าความเป็นงาขาวเนี่ยมันมันค่อนข้างเข้มข้นกว่ากว่าตัวเดี๋ยวจอยนะคะเดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบกับงาดำดูเนาะเพราะว่าตัว texture งาดำเนี่ยมันมันก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวจะเอาลองเทียบกับงาดำดูว่ารสชาติแล้วก็ความหนืดความเหนียวมันเป็นยังไง อืมอืมอืม อืมทุกคนค่ะ ตัวงาดำอ่ะ สกัดง่ายเอ่อง่ายกว่าตัวงาขาวนะคะ ถ้าส่วนตัวนะส่วนตัวของจอยนะคะคิดว่าตัวงาดำเนี่ยทานง่ายกว่าทานแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบเหมือนขนมอ่ะอืมเป็นสติ๊กขนมสักอย่างหนึ่ง ทานง่ายรสชาติก็มีความหอมของงาดำเลยนะคะ เออ แล้วแต่ชอบนะนะคะสามรสนี้ ถามว่าโหวตไหมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วแต่คนนะทุกคนค่ะบางคนที่ชอบทานงาเพียวๆเลยเนี่ยก็คิดว่าโหวตนะคะแต่สมมติถ้าใครที่แบบอืมไม่ได้ prefer งาขนาดนั้นนะคะก็ก็อาจจะผ่านตัวนี้ไปได้แล้วก็ไปเลือกเป็นตัวนี้เอา มา ถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนค่ะเป็นตัวที่จอยชอบมาก <laughs> ซึ่งก็คือทะเด กรอบเค็มนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต insert รูปไว้เลยนะคะทุกคนต้องแคปรูปรูปยี่ห้อนี้เลยนะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะ มา อ่ะทุกคนค่ะอันนี้คือกรอบเค็มกรอบเค็มนะคะขนมกรอบเค็มใส่ถั่ว ดาวอินคาเออชื่อนี้เลยนะคะของฝากจากเมืองน่านจ้ะอันนี้นะคะถุงนี้ที่จอยซื้อเนี่ยเขาบอกว่ามันจะหมดอายุตอนยี่สิบเอ็ดเดือนห้าปีหกห้านะคะก็คือเดือนพฤษภาเนาะผลิตตอนเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แอบกินแล้วด้วย อร่อยจริงตัวนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบกินกรอบเค็มอยู่แล้วโดยโดยทั่วไปนะคะ เป็นคนที่ชอบกินกรอบเค็มมากอ่ะนี้นะคะ texture รูปร่างนะคะ รูปร่างของตัวกรอบเค็มเป็นแบบนี้ มันโฟกัสไหมโอเคนะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ชิ้นใหญ่เกินบางร้านเนี่ยเขาจะทำมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เออสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่อันนี้เขาจะทำเป็นเหมือนแบบ คางหมู เอ้ยไม่ใช่อะไรนะขนมเปียกปูนทรงขนมเปียกปูนนะคะ แล้วก็อัดกันมาอยู่ในนี้นะคะ ดูแล้วมันเหมือนอ่า อะไร กะหรี่ปั๊บไหมประมาณนั้นนะคะ ดูทรงเหมือนกะหรี่ปั๊บเล็กๆอะนะคะ ทุกคนค่ะ ชิ้นนี้นะคะ หอมมาก แค่กลิ่นก็หอมแล้ว ขออนุญาต อืม <laughs> กินพร้อมกัน <laughs> จอยขออนุญาตเลยนะทุกคนค่ะ ขออนุญาตลำเอียงเลยไอ้กรอบเค็มเนี้ยทุกคนต้องซื้อ ต้องซื้อ ต้อง cap ต้อง cap นะคะ เมื่อกี้ที่อ่า insert ภาพให้ดูทุกคน cap ไปเลย อร่อยมาก มาก คือร้านอันนี้น่าจะเป็นเป็นแบบกรอบเค็มที่ ที่เขาตั้งใจทำให้มันเป็นแบบแห้งๆแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก่อนหน้านี้เป็นคนที่ชอบกินกรอบเค็มแล้วก็โรตีกรอบ เขาจะมีความให้มันติดกันเออ แล้วมันจะมีความโรยน้ำตาลให้เห็นว่าแบบเป็น texture น้ำตาลนะทุกคนค่ะ แล้วมันจะขาวๆกันเออทุกคนต้องคิดภาพออก ต้องเคยกินกรอบเค็มหรือว่าแบบสักอย่าง ซึ่งรู้สึกว่ามันแบบน้ำตาลเยอะมาก แต่อันนี้คือไม่นะทุกคนค่ะ มันดูสะอาดมาก มันดูเหมือนแบบ healthy อ่ะ เออ ดูแบบ healthy สักอย่างนั้น แต่ว่าทำได้อร่อยมาก ความหวาน ความเค็มลงตัวมากๆ ตัวนี้คือขอลำเอียงเลยนะคะ อืม หมดไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ที่จอยเลือกมานะคะ ประมาณหกชิ้นเนี่ยนะคะ อันนี้คือคัดมาเป็นแบบพวกขนมที่มันเป็นแบบสายสุขภาพสาย healthy นะคะ ความจริงเนี่ยที่ร้านนะคะ มีขนมเยอะมากๆ เยอะกว่านี้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีแบบเสียงตอบรับดีนะคะ หรือว่าถ้ามีใครที่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจจอยได้นะนะคะ เดี๋ยวจะได้แบบเออเลือกซื้อขนมมาแล้วก็แบบมารีวิวว่าแบบเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราต้องการรู้ว่าแบบ เราต้องซื้อของฝาก เออใช่เราต้องซื้อของฝากมาฝากอะไรเงี้ยเราต้องการรู้ว่าแบบขนมชนิดไหนที่มันแบบโหวตอร่อยอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่มีเวลาลองไง เราเราไปซื้อถูกไหมก็คือบางร้านเนี่ยยิ่งมันเป็นโควิดนะคะเขาก็จะไม่ให้ชิมเนาะ เนี่ยนะคะ ก็เลยแบบเอออยากจะมาลองให้ทุกคนดู คือจอยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไหนอร่อยหรือว่าไม่อร่อยนะคะ ก็คือซื้อมาลองเหมือนกันเนาะทุกคนค่ะอ่ามาถึงช่วงที่ทุกคนต้องอยากรู้นะคะค่ะ ก็คือร้านที่จอยซื้อขนมฝากพวกนี้นะคะ ก็คือร้านต้นน่านนะคะ insert ด้วย ตรงนี้ได้ไหม นะคะ ตรงนี้เนาะ <laughs> ชื่อร้านต้นน่านนะคะ เขาจะเป็นร้านขายของฝากเลยค่ะทุกคนค่ะ จะมีทั้งขนมของฝากนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อ่าอย่างอื่น เช่น พวกกระโปรงกระเป๋าพวงกุญแจ เป็นศูนย์รวมของฝากของคนน่านที่ขายโดยคนน่านนะคะ เออ มันเป็นศูนย์ใหญ่เลยแล้ว ร้านของเขานะคะ จะอยู่ตรงใกล้ๆกับสนามบินค่ะทุกคนค่ะ บางบางท่านนะนะคะ ที่แบบอ่าลงเครื่องมาเช่ารถแล้วก็ไปเที่ยวเนี่ยก่อนที่จะเข้าสนามบินก็สามารถที่จะแวะแวะที่ร้านนี้ได้นะคะ ถ้าใครที่แบบเอ้ย no idea เลยว่าฉันจะซื้อของฝากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่ค่ะ ซื้อที่นี่ได้เลยร้านต้นน่านนะคะเดี๋ยวจะขึ้น contact ไว้ให้เลยนะไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขานะพวกนี้ฉันก็ซื้อนะคะมีใบส่งใบเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ว่าเป็นคนที่หาทำเรื่องกินเยอะมากนะคะทุกคนค่ะถ้าใครชอบอ่าคอนเทนต์หรือว่ารีวิวแบบนี้นะคะคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็แบบฝากกด subscribe ที่ช่องให้หน่อยนะคะพอดีว่าแบบกำลังเริ่มเป็น beginner เลยนะคะแนะนำบอกได้เลยนะคะอ้าววันนี้ยังไงต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะวันนี้ต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบาย